เปิดตัวแล้ว Google Pixel 6 และ Pixel 6 Pro ฉลาดขึ้น กล้องดีขึ้น เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับล่าสุดทาง Google ก็ได้เปิดตัว Pixel 6 และ Pixel 6 Pro อย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตที่ดีขึ้นกว่าเดิม และกล้องที่มีความสามารถมากขึ้นอีกด้วยครับ โดย Google Pixel 6 Series มาพร้อมชิปเซ็ต Tensor ที่ Google พัฒนาขึ้นเอง ซึ่งชิปตัวนี้ใช้สถาปัตยกรรมระดับ 5 นาโนเมตร ประมวลผลแบบ Octa-Core มี Cortex X1 จำนวน 2 core ที่เน้นประมวลผลกำลังสูง กับแกนประมวลผลระดับกลาง 2 core และแกนประหยัดพลังงาน 4 core ครับสำหรับ Google Pixel 6 Pro มีขนาดเครื่องและสเปคที่เหนือกว่า Pixel 6 คือ มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.7 นิ้ว ความละเอียด 1440 พิกเซล มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้พาเนลจอแบบ LTPO AMOLED และมีฟีเจอร์ปรับอัตรา refresh rate อัตโนมัติ เพื่อช่วยเซฟแบตเตอรี่ได้ด้วยครับ ส่วนในรุ่น Pixel 6 ใช้พาเนลจอ AMOLED ความละเอียด 1080 พิกเซล มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้ว มีอัตรา refresh rate 90 Hz สมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่น ครอบด้วยกระจกและกลาสวิกตัสโดยที่ในรุ่น Pro มีกระจกขอบโค้งแบบ 3D และทั้ง 2 รุ่นมีสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอแบบ Optical ครับ Pixel 6 และ Pixel 6 Pro ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Samsung GN1 ขนาด1ส่วน 1.3 นิ้วเจอรวมพิกเซล เพื่อถ่ายภาพ 12.5 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide 12 ล้านพิกเซล มุมมองรับภาพ 114 องศา นอกจากนี้ในรุ่น Pro ยังมีกล้อง telephoto ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล โดยมีความสามารถในการซูม 4 เท่า สามารถดันระยะซูมได้สูงสุด 20 เท่า ด้วยเทคโนโลยี Super Res Zoom อีกด้วยครับ ส่วนกล้องหน้า Pixel 6 Pro มีความละเอียด 11.1 ล้านพิกเซล และ Pixel 6 มีความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ในรุ่น Pixel 6 Pro ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์ส่วน Pixel 6 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,600 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวสูงสุด 30 วัตต์ และรองรับการชาร์จแบบไร้สาย โดยแท่นชาร์จ Pixel Stand รุ่นใหม่ที่เปิดตัวมาพร้อมกันด้วยครับ Google Pixel 6 Pro มีกรอบอลูมิเนียม ขัดเงา มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีคือ Cloudy White Sata Sunny และ Stormy Black มีรุ่นความจุแรม 12 กิก ROM 118 กิก แรม 12 กิก ROM 256 กิก และแรม 12 กิก ROM 512 กิก มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 898 ยูโร หรือประมาณ 34,950 บาท ส่วนทาง Google Pixel 6 มีกรอบอลูมิเนียมแบบด้าน มีทั้งหมด 3 สีคือ Sata Seafoam Kinda Coral และ Stormy Black มีรุ่นความจุแรม 8 กิก ROM 118 กิก และแรม 8 กิก ROM 256 กิก มีราคาเริ่มต้นที่ 649 ยูโร หรือประมาณ 25,000 บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ